อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องMilinda Channel นะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่แม่นะคะไปรับเจเจนะคะ ก็คือหมวยน้อยมิลินดาของเรากลับมาจากโรงเรียนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะ5 โมงเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะ พี่หมวยกับน้องตี๋นะคะก็อยู่บนรถนะคะ เพื่อที่จะรอกลับเข้าบ้านนะคะ แล้วก็รอป๊าป๊านะคะไปซื้อกับข้าวอยู่นะคะ ระหว่างที่รอนะคะ กิกกี้ ตี๋ของเรานะคะ หิวนะคะ แอบไปขโมยของกินมากินนะคะ นี่เลย กินอะไรอะลูก กินอะไรครับ ตี๋กินอะไรครับ อร่อยไหมครับ เด้ ดูลิ้นยาว โอเคป๊าป๊ามาแล้ว เดี๋ยวเข้าบ้านกันเลย ป๊าซื้อกับข้าวเสร็จแล้วครับ
ไม่เอาเหรอ เอาเปล่า
เอาไหม เขาไม่เอาเขาไม่เอา เขาเริ่มงี่เง่า อาเจ้อาเจ้ อาเจ้ทำอะไรคะ อาเจ้ยิ้มหวานหน่อย เจ้ยิ้มหวานให้กล้องหน่อยลูก อาเจ้ อาเจ้เอาเท้าลงลูกเอาเท้าลงค่ะไม่น่ารักเลยโอเคเก่งมาก ไม่วางเท้าข้างบนนะคะ เข้าบ้านแล้วไปกินข้าวแล้วได้เวลากินข้าวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องตื่นแต่เช้าเหมือนเดิมเพราะว่าพรุ่งนี้การไฟฟ้าเขาจะเข้ามาตัด ไฟตั้งแต่ 8:30 ถึง บ่าย 3:30 ซึ่งเราจะทำการอพยพโยกย้ายเก็บข้าวเก็บของนะคะหนีนะคะหนีไปบ้านอาม่ากันเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาตอนเย็นอีกทีหนึ่งนะคะเพราะพรุ่งนี้เรามีภารกิจจะต้องไปสนามบิน ใช่ไหมเด็กๆใช่ไหมครับ จะถึงบ้านแล้วจะถึงบ้านแล้ว มิลินดา มิลินดายิ้มหวานให้กล้องหน่อยลูก มิลินดาขา อาหมวยกิ้ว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  มิกกี้อะ มิกกี้ กี้ครับ กี้ครับสนใจแม่หน่อยลูก กี้ครับสนใจแม่หน่อยลูกโอ้โห แต่ละคน จะถึงบ้านกันแล้วเดี๋ยวได้เวลาไปอาบน้ำ กินข้าวก่อนแล้วค่อยอาบน้ำโอเคถึงบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบายเอาไว้เจอกันใหม่คลิปนะครับอ่ะบ๊ายบายก่อนอากี้บ๊ายบาย กี้เดี๋ยวอากี้บ๊ายบาย อ่ะกี้บ๊ายบายโอ้โหบ๊ายบายหลังกล้องครับ